สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมโบ๊ทไบสตอรี่นะครับ แล้วคนนี้คือ
เฟิร์นลา Likitracing ค่ะ
หรือว่าอยู่ในชื่อว่า
มันไลน์นะคะ หัวหน้า
วันนี้มากับน้องเฟิร์นแล้วก็มีรถที่คลุมผ้าอยู่เนาะ
ตัวใหม่ใช่ปะ
เห็นหรือยัง
ยังไม่เห็นตอนแต่งเสร็จเห็นแค่ตอนมาไม่รู้ว่าพี่ใส่อะไรไปบ้าง
คือคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถเปิดตัวใหม่ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเป็นรุ่นอะไร คันนี้เราทำกันแบบลับๆเนาะน้องๆก็
ไม่เห็นเลย
ไม่ค่อยจะเห็นอาจจะเห็นแบบบางๆเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันกับเพื่อนๆ
โอเค
ที่ดู YouTube กันดีกว่า
ได้
ก่อนที่เราจะไปเปิดรถเนี่ย เชิญชวนให้เพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ให้ช่องของพี่หน่อย
ฝากพี่ๆด้วยนะคะที่ดูช่องนี้อยู่ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ Likitracing ค่ะตามได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line มีหมดเลย Likitracing นะคะ
กดติดตามให้เราแล้ว เดี๋ยวเราเปิดผ้าคลุมรถให้เพื่อนๆดูเลย
พร้อมกัน
ไปอยู่ฝั่งนู้น
หน้าหรือหลังก่อน
หน้า เอายัง
แทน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 
3 2 1
สอง หวานมาก น่ารักมากสีนี่ไม่ค่อยเข้ากับพี่โบ๊ทสักเท่าไหร่นะ
เป็นไงตอนแรกเฟิร์นเห็นตอนที่พี่ทำอยู่อ่ะมันเห็นแบบไม่ค่อยเต็มคันใช่ไหม
ใช่มันเห็นแบบไม่เต็มคัน
ส่วนใหญ่ผมจะทำรถช่วงตอนกลางคืนนะครับ
ใช่
ซึ่งน้องๆก็จะกลับบ้านไปหมดแล้ว
เป็นคอนเซ็ปต์ลับๆเนาะ
คอนเซปต์ลับครับ
ลับๆ
เป็นไงครับเพื่อนๆเห็นหน้าตารูปทรงแล้ว ถูกใจกันหรือเปล่ากับ Honda Scoopy i ปี 2024-2025 แต่งอะไรไปบ้างน้องเฟิร์นช่วยรีวิวหน่อยรีวิวตามที่แบบว่าภาพเห็นแล้วกันเพราะว่าคันนี้ข้อมูลไม่แน่นหรอก
พอไม่ค่อยได้เห็นต้องมองตรงมาที่ปั๊มบนก่อนปั๊มบนน่าจะเป็นข้างต้องเป็นเบอร์15อาบนอิตาลีเบอร์15นะคะ
เดี๋ยวพี่เสริมให้ ใช่
ส่วนซ้ายเนี่ยเราใส่เป็นมือคลัตช์ TWM ใส่ปลอกมือโดมิโนกระจกปลายแฮนด์นะคะตัวนี้
คือจะบอกว่าเนี่ยที่พี่ใส่กระจกไปแฮนด์กลมให้มันเข้ากับพวกไฟหน้า
อ๋อกลมๆน่ารัก
ใช่คือคอนเซปต์ของที่พี่ทำรถคันนี้คือทุกอย่างมันจะเข้าคอนเซปต์กันหมดด้วยตัวรถที่มันมีความโค้งมนใช่ไหม
โอเค
พี่ก็เล่นลายที่มันแบบว่าไม่ได้รุนแรงมาก
แบบน่ารักน่ารัก
แล้วก็ของ ใช่พวกของแต่งเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมาเห็นนะครับอันเนี้ยบอกให้น้องเฟิร์นยังไม่รู้เรื่องเลย
จะถามอยู่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยตอนที่เขามากับปั๊มแล้วเขาก็จะมีหูกระจกของเขา
อ๋อหูกระจกมันยาว
มันจะเป็น รูใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการปิดให้เรียบทั้งหมดก่อน
คือเลยไม่ใส่กระปุกใช่ไหมเนี่ย
ใช่จริงๆแล้วอ่ะพี่อยากจะปิดให้มันเรียบให้หมดเลยแต่ว่าทีเนี้ยพอเราติดตั้งปั๊มเข้าไปอ่ะวางน็อตวางอะไรไปแล้วอ่ะด้วยความที่ครอบแฮนด์ตรงเนี้ยมันค่อนข้างเตี้ยมากนะครับจริงๆอ่ะผมอยากให้มันเรียบให้หมดเลย แต่สถานการณ์มันบังคับตอนช่างเขาประกอบเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้ยังไงต้องเจาะต้องโชว์
อ่าโอเค
เราก็เลยเจาะโชว์แต่ก็พยายามเก็บงานให้มันแบบเรียบร้อยที่สุด
อ่า
กระปุกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวางเนี่ยมันจะสูงเลยแล้วพี่ว่ามองว่ามัน
ก็คือ มันจะเด่นไปหน่อย
ไม่สวยเพราะฉะนั้นเราก็เลย
โอเคก็ใส่ฐานปิดเอา
เก็บงานให้มันดูเรียบร้อยมากที่สุด
อ๋อ โอเค
คอนเซ็ปต์ของรถคันนี้
แต่ชอบชุดปั๊มล่างที่สุดดู ปั๊มล่างทำสีมานะคะ ตัวนี้เป็นสีเลมอนนะ แล้วก็เดินหัวสายถักเนี่ย เป็นโคนม่วงจานคามุอินะคะ ตัวนี้เป็นลายใหม่เป็นลายก้างปลากระบอกโช้คหน้า seven speed ด้วย คือคันนี้พุ่งตรงนะ เหมาะกับแม่บ้านมากนะคะ แบบว่าน่ารักน่ารักขับขี่ส่งลูกไปโรงเรียนได้เลยคือหวานมาก
พวกเด็กๆนักศึกษามหาลัยพี่ว่าก็ใช้ได้เพราะเนื่องจากตัวรถเนี่ยราคาไม่แพง
ใช่ราคาไม่แพง
แล้วก็ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้ เมื่อกี้น้องเฟิร์นเขารีวิวของแต่งมาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเสริมในส่วนของแนวคิดแล้วกัน
แนวคิด
แนวคิดของการไล่โทนสี
สีน่ารักมาก แล้วทำไมพี่ถึงเลือกที่จะทำสีนี้อ่ะ
เราทำคอนเซปต์คันแรกอ่ะมันคือ Honda Giorno ก่อนคันแรก
ค่ะ
คันนั้นนะสีสันมันจะแบบ
ดุดัน
ปี๊ดปาดมากกว่านี้
ใช่
อย่างที่บอกว่าคันนี้เราพยายามแบบคุมให้มันเข้ากับตัวรถด้วยเราต้องการ drop สีให้มันดูมีความเป็นพาสเทลหน่อย
โอเค
คือเราต้องการให้แบบว่ามันเข้าถึงได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงวัยรุ่น
อ่า
ให้มันเข้าถึงกับคนหลากหลาย gen
แต่น่ารักดีนะหนูชอบหนูเป็นผู้หญิงหนูยังชอบเลย
แล้วก็คือเรา drop สีความร้อนแรงของสีลงเพื่อให้มันดูแล้วมันสบายตามากขึ้น
อ่าโอเค
มองได้นานขึ้นมองไม่เบื่อ
อันนี้สบายตานะพูดถึง
อันนี้มองแล้วก็สบายตา
เออ
แนวคิดต่อไปนะครับเราโชว์ในส่วนของงานคาร์บอนนี่ดูพี่ทำในส่วนของครอบไฟหน้ามาใช่ไหมเป็นคาร์บอน
อืม
ด้านภายนอกของตัวรถเนี่ยพี่จะเล่นเป็นคาร์บอนเงา
คาร์บอนเงานี่คือมีผ้าบังโคลน
คาร์บอนเงาใช่ป่ะอันนี้เป็นคาร์บอนเงาแต่ภายในที่อยู่ด้านในตรงนี้พี่มองว่ามันเป็นเหมือน interior ของรถยนต์ครับเวลาของที่มันอยู่ภายในพี่ก็จะเล่นเป็นคาร์บอนด้าน
อ่า
ซึ่งมันจะสลับกันระหว่าง interior กับภายนอก
โอเค
แล้วทีนี้พอเราทำเป็นคาร์บอนด้านหน้ามานี้ใช่ไหมทีนี้เราอยากให้มันมีความต่อเนื่องมาที่บังโคลนหน้าด้วย
อืม ให้คาร์บอนแบบไหลตรงนี้ลงมาอย่างนี้เหรอ
ตอนแรกเราก็ทำเป็นบังโคลนหน้าคาร์บอนทั้งชิ้นเลยแต่ทีเนี้ยเวลาเรามองไปที่ข้างตัวรถอ่ะ
กระด้างไป
ลายมันไม่ต่อลวดลายมันไม่ต่อกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยเสริม
มันดูกระด้างไปอ๋อ อืมอืม
เราก็เลยไป airbrush ลายด้านข้างมาเพิ่ม
แล้วก็แบบคาร์บอนตรงกลางนิดนึง
ใช่เพื่อเราต้องการโชว์คาร์บอนแล้วเราก็เล่นให้มันแบบว่าลวดลาย
อ่า มีลูกเล่นข้างหน้า
แบบไม่ได้ตั้งใจใช่มันก็เลยออกมาแบบเรียกว่าสมบูรณ์แบบ ส่วนตัวพี่เองชอบมากเฟิร์นฟอร์ซ่าเราอะที่เราทำลายลูกศรอะ
อ่า
มันก็ทำให้มันมีความเป็นกิมมิคแตกต่างจากคันอื่นๆ
อืม
คันนี้ก็เหมือนกันจริงๆอ่ะผ้าตัวนี้มันเป็นผ้าลายที่เราทำขายเนี่ยแหละ
อ่
เป็นที่เราทำขายหน้าร้านเลยแต่ว่าทีเนี้ยการวางลายแล้วก็กลับลายมันซะหน่อยเพื่อให้มันไม่เหมือนไม่ให้มันเหมือนกับแบบตัวขายธรรมดาเรามีการกลับวางลายผ้าใหม่แล้วก็เลือกเล่นเป็นแบบทั้งด้านและเงาผสมกันมันก็จะเกิดกิมมิคขึ้นมาอีกกิมมิคหนึ่งเพราะฉะนั้น
เพราะคนละความรู้สึก
ให้อารมณ์คนละแบบกัน
ประมาณนั้น คนละให้อารมณ์คนละแบบนี่ใส่ยางป้ายเหลืองนี้ของไซส์อะไรเจียโน่
ไซส์เดียวจีออโน่เลย
อ๋อใส่ยางไซส์เดียวกับเจียโน่
100/90ขอบ12แล้วก็ยางหลังก็จะเป็น120/80ขอบ12ใช้ไซส์เดียวกันได้เลย
พามาดูคาร์บอนด้านในก่อนก็อย่างที่พี่โบ๊ทพูดไปเมื่อกี้เนาะด้านในเนี่ยเราจะเป็นงานคาร์บอนสี่ด้านเพราะว่าตรงนี้แบบมันต้องโดนกับการใช้งานด้วยเวลาวางเท้าวางอะไรอย่างเงี้ยชิ้นเงามันจะได้ไม่เลอะมากต่อไปเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะนี้เบาะตัวนี้เป็นเบาะโครงแท้ที่ร้านก็เอาไปปาดหุ้มฟองน้ำใหม่แล้วก็เล่นลวดลายทรงสปอร์ตนะคะตรงนี้
โจทย์ที่ยากต่อไปจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย
ทำไมอ่ะ
เวลาเราทำรถอะปกติแล้วเวลาเราทำรถให้ลูกค้าหรือว่าเราทำรถโชว์หน้าร้านอะเราจะคุมโทนสีรถทั้งคันใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่คันนี้ความสนุกของคันนี้ก็คือว่า เละเทะเลยปลอกมือสีเขียวปั๊มสีอะไร
ปั๊มสีเขียว
แต่เบาะสีม่วงของแต่งสีม่วง
เล่นม่วง
แล้วก็ของแต่งบางจุดเล่นทองเลย
คือมันยากมากเลยนะที่แบบรถเป็นสีนี้แล้วจะเลือกของแต่งให้มันเข้ากับสีรถเพื่อแต่งออกมาให้มันลงตัวสุดๆเนี่ยคือแบบเลือกของแต่งเนี่ยเฉดสีค่อนข้างยากนิดนึง
แต่มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งอะคือมัน
ใช่
มันดีอะตรงอุดน้ำมันเครื่องเราก็เล่นทอง
อันนี้ใส่ท่อวามอสอันนี้ตัวใหม่หรือว่า
อันนี้สั่งพี่เขาทำมาพิเศษเป็นปลายสีดำ
เฮ้ยแต่ว่าสีดำสวย
สวยพี่ก็ว่าสวย
ชอบสีดำสวยมาก
สีรถมันดูสนุกสีรถมันดูสดใสอย่างเงี้ยเรามา drop ด้วยล้อสีขาวก่อน
ล้อสีขาว
พอเรา drop ด้วยล้อสีขาวเรามาเบรกความร้อนแรงด้วยท่อสีดำอีก
ปลายคาร์บอนอีก
โอ้โหมันเข้า
คันนี้คือพุ่งจริงนะดูแล้วมันสบายตาอย่างเกียวโน่อย่างที่บอกเนาะสีมันค่อนข้างแบบว่าฉูดฉาดสีร้อนแรงแต่คันนี้คือแบบพาสเทลหวานๆน่ารักดูคนละ feeling กันเลยอารมณ์
แล้วเนี่ยแล้วเรามาดูไมค์ดิไมค์โคตรน่ารักเลย
ใหม่มันคนน่ารัก
เนี่ย
คันนี้โหลดหน้าปะ
โหลด
อยากลองนั่งหน่อยได้ไหม
ได้
อันนี้ส่วนตัวสูง155นะคะเดี๋ยวขอลองนั่ง
ทำไมเตี้ยจังวะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าไซส์พอดี mini mini ของผู้หญิง
ไซส์มินินะ
อันนี้เราจะลองรถให้สำหรับหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจอยู่เพราะว่าเวลาเรารีวิวรถไปเนี่ยลูกค้าถามว่านี่คะสูงเท่าไหร่คะอยากรู้ว่าขาถึงพื้นไหมเดี๋ยวนี้จะลองให้ดูโหลดหน้า
เอามือออก
1.5 นิ้วป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คือโหลดหน้า 1.5 นิ้วนะคะแล้วก็เบาะปาดทรงสปอร์ตส่วนตัวสูง 155 ขาถึงพื้นพอดีอาจจะมีขย่งนิดหน่อยคือจัดทรงได้แบบว่า
จริงๆสูงแค่155ไม่ต้องเน้นมากก็ได้เน้นทำไมว่าเราเตี้ย
ไม่ไงก็บอกทุกคนเผื่อว่าหลายๆคนเนาะกำลังแบบว่าอยากตัดสินใจซื้อ
เช็คเผื่อบางคนถามว่าผู้หญิงขับได้ไหม
ใช่ผู้หญิงขับได้ไหมจะเจอคำถามนี้บ่อยแต่ว่าพูดไม่ถูก ก็โอเคนะ ขับแบบว่า
ทรงกำลังดีเลยอ่ะ
มันคล่องตัวดีอ่ะ
ง่ายมัน
ใช่มันขับง่ายขับในเมืองก็เวลารถติดเนาะเกาะมันเลยบอกให้
อ่ะ
เรามาต่อที่ชุดปั๊มล่างนะคะชุดปั๊มล่างเนี่ยเราใช้เป็นกระบอกโช้คแต่งของ Seven Speed จานเบรกคามุอินะคะตัวนี้ใส่จานของคามุอิ V5 ของ Honda Lead นะคะตัวนี้เป็นลายก้างปลาจริงๆเนี่ยจานเดิมเขาคือ190มิลนะคะอันนี้เราขยายชุดปั๊มเราขยายไซส์จานเนาะเป็นขนาด220มิลของ Honda Lead นะคะใส่ได้เลยขาปั๊มก็เป็น220มิลกระบอกโช้คแต่งต้องบอกก่อนนะว่าขาปั๊มเนี่ยมีทั้งกระบอกโช้คแต่งและก็กระบอกโช้คเดิมนะคะ ปั๊มนี่ก็เป็นปักข้างทำสีเลมอนมานะคะตัวนี้ทำสีมาคือสีแบบว่าซีดมากหัวสายถักเราเดินปลดเร็วด้วยก็ใช้เป็นแบรนด์คาวีหมดเลยปลดเร็วคาวีนะคะแล้วก็ใส่พวกน็อตน้ำมันห่วงบรรโจสายถักอย่างที่บอกเลยว่าคอนเซปต์รถเราเนี่ยมีเขียวม่วงทองก็คือลงตัวออกมาก็จะประมาณนี้ชุดหน้าคือน่ารักนะส่วนตัวชอบมากๆเลยยางก็ใส่เป็นไซส์ของรถ Giorno ล้อเราก็ทำเป็นล้อทำสีขาว
เชื่อว่าเมื่อกี้เฟิร์นยังไม่ได้เห็นเลยนี่พี่พามาดูไฟหน้าตอนไฟเปิดดูก่อนโคตรสวยไฟหน้าเอกลักษณ์ของสกูปปี้เนี่ยไฟหน้าเขาจะกลมๆเป็นวงรีประมาณนี้
อืม
อันนี้เขามีการออกแบบไฟหน้าขึ้นมาใหม่
อ๋อ
ให้ดูล้ำดูทันสมัยมากขึ้นแล้วก็โลโก้ตัว S เนี่ยเห็นป่ะโคตรสวยเลยเห็นป่ะ
S สัญลักษณ์แทนสกูปี้
สกูปปี้ใช่แล้วไฟตัวนี้ผมบอกเลยสว่างนะครับ
อันนี้คือแบบว่าดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากเลย
อันนี้เป็นสติกเกอร์ตกแต่งของทาง H2C เขา
อ๋อทาง H2C
คือคันนี้ต้องบอกว่านอกจากเราแต่งแล้วเนี่ยทาง H2C ก็สนับสนุนในส่วนของของแต่งมาด้วยแล้วก็ใครที่อยากเห็นของแต่งของ H2C เนี่ย
อืม
ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ขอบล้อแล้วก็นี่พื้นยางวางเท้าแล้วยังมีของอื่นๆอีกเยอะเลยนะที่เป็นของแต่งของ
อ๋อ เขาเข้ากับสีรถพอดี
H2C เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันแล้วกัน
ต้องบอกก่อนเลยนะว่าที่รีวิวรถคันนี้แบบตะกุตะกะเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่า
ใช่
รถใส่อะไรไปบ้างคือมันหน้างานเลยเราก็เลยแบบติดนิดนึง
ปกติเวลาเรารีวิวรถเนี่ย
เราต้องรู้ข้อมูล
ใช่เราต้องรู้ข้อมูลแต่อันนี้ผมมารู้แต่ทีเนี้ยน้องเฟิร์นคือแบบไม่รู้จริงๆ
ใช่แต่ว่า ไม่รู้ เราก็เลยแบบติดขัดนิดนึง
พาไหลมาดูชุดหลัง
ต่อไปมาดูชุดหลังเรามาดูกันที่ฝั่งแข้งก่อนส่วนแข้งนะคะเราทำเป็นสีดำเกล็ดม่วงนะคะตัวนี้ก็เป็นแบบว่าวิงวิงอมม่วงหน่อยหยอดโลโก้สีม่วงค่ะงานคาร์บอนเทคของที่ร้านนะคะก็คือคาร์บอนผ้าแท้ลาย2อย่างที่ทุกคนเห็นกันที่เรารีวิวไปเยอะ
เมื่อกี้ตอนน้องเฟิร์นบอกแข้งทำสีดำเกล็ดม่วงใช่ไหม
ดำหยอดเกล็ดม่วง
อันนี้เป็นอีก texture หนึ่งที่เราใส่เพิ่มเข้าไปก็คือตัวชุดสีคันนี้ถ้าเกิดว่าเราดูแบบผิวเผินใช่ไหมเห็นไหม
มีเกล็ดด้วยนี่หว่าก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันเนี่ยวิงวิงอ่ะ
เนี่ยอันนี้คือพี่โรยเกล็ดม่วงทั้งคันนะ ไม่ว่าไม่ใช่แค่ตัวในส่วนของชุดสีนะพื้นวางเท้าที่เราทำสีดำนี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อสีเดียวกับแข้งเลยทุกคน
เห็นป่ะ เราพี่ลงเกล็ดม่วงให้หมดแล้วยังไม่หมดแค่นั้นในส่วนของล้อทำสีก็เหมือนกัน
เราทำสีด้วย
ล้อทำสีขาวแต่ว่าถ้าเกิดเจอไฟเจออะไรเนี่ยเกล็ดม่วงเด่นเลย
เกล็ดม่วง อ๋อเอาไว้สำหรับแบบเล่นไฟใช่ปะ
ใช่เวลาเราเจอไฟสปอตไลท์เจออะไรเนี่ยเกล็ดม่วงจะเด่นขึ้นมาเลย
เดี๋ยว
ใช่นะ
ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเข้าถึงแบบว่าอารมณ์ดุๆหน่อยเพราะว่าเก็บชิ้นงานคาร์บอนพร้อมท่อวามอสสีดำอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสีนี้ยังไม่มีจำหน่ายเราสั่งทำโดยเฉพาะเพราะว่าเราทำโชว์ก่อนนะคะถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสนใจเยอะจริงๆอาจจะสั่งผลิตมาจำหน่ายหน้าร้านก็ได้นะคะท่อวามอสสีดำปลายคาร์บอนค่ะ ส่วนโช้คหลังนะคะเราใช้เป็นโช้คหลัง YSS ค่ะตัวนี้เป็นโช้คระบบลมนะคะใช้ตรงรุ่นของรถ Giorno ค่ะ
คืออย่างนี้พี่เสริมให้นิดนึง เนื่องจากสกูปปี้เนี่ยมันเป็นรถใหม่โช้คตัวตรงรุ่นน่ะยังไม่มีแต่เราก็ลองเอาของ
ถูกต้อง
Giorno มาทาบแล้วความสูงมันจะสูงขึ้นจากเดิมประมาณ5มิล
นิดหน่อย
นิดหน่อย5มิลก็ผมมองว่ามันด้วยไฟบังคับเนาะเวลาเราทำรถเนี่ยสั้นมากๆใส่เข้าไปก่อนเอาตัวของ YSS ของ Giorno มาใส่เลย
ลอง
ใช
โอ่เค
มันหนีความสูงมันหนีกันไม่เยอะ
ส่วนเมอร์ลิงนะคะเนี่ยเมอร์ลิงเราก็เล่นเป็นตัวสั้นนะคะแล้วก็สปริงเมอร์ลิง ชุดหลังเนี่ยเราเก็บเป็นงานคาร์บอนหมดเลย ป้ายทะเบียนคาร์บอนบังโคลนคาร์บอนหมดเลยนะคะ
สำหรับรถคันนี้นะครับเอาไปรถเดิมแล้วกันสิ่งที่ผมชอบมีหลายจุดมากเลย
จุดไหนบ้าง
ไฟท้าย
มันไม่เหมือนใครดี
มันเวลาแวบแรกที่พี่เห็นไฟท้ายพี่ นึกถึงไอ้การ์ตูนโปเกมอนเว้ย การ์ตูนโปเกมอนอ่ะที่มันแบบว่า
เก้า
ไอ้บอลสีขาวๆแดงๆอ่ะ
ลูกบอลโปเกมอน
เห็นไฟท้ายปุ๊บอันดับแรกนึกถึงอันนี้เลย
เหมื อนน่ารัก
แล้วก็ชอบในส่วนของไมค์อ่ะพี่มองว่าในกลุ่มของไมค์อ่ะมันน่ารักแล้วก็ไฟหน้า ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งที่ชอบและสิ่งสำคัญเวลาเราใช้รถใช้อะไรอ่ะสิ่งสำคัญที่สุดคือมันมีช่องเก็บของนะเราสามารถใส่พวกมือถือได้ใส่กระเป๋าตังค์ได้
เนี่ย ถูกต้อง
ใช่ป่ะอะไรที่สำคัญสำคัญเราก็ใส่ในฝั่งนี้
เอ้ยคือสะดวกนะส่วนตัวเวลาแบบว่าเวลาออกไปไหนใช่ปะพวงกุญแจกระเป๋าตังค์ขวดน้ำโทรศัพท์คือแบบใส่เต็มเลยคือชอบมากเลยรถแบบเนี้ย
กระเป๋าฝั่งซ้ายพี่บอกให้ไหมใหญ่มากเลย
คือแบบ
เก็บของได้เยอะ
เราไม่ต้องเปิดใต้เบาะเพื่อที่จะใส่สัมภาระเราเวลาเราแบบไปเซเว่นไปโลตัสอะไรแบบนั้นคือเราสามารถยัดเข้าตรงนี้ได้เลย
อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดรถมาให้เลย
สำหรับใครวิ่งงานใช่ไหมออกมาวิ่งงาน
คือแบบมันไม่จำเป็นต้องวิ่งงานหรอกใครที่ใช้รถอ่ะกับมือถือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วยุคนี้เราก็สามารถแบบว่าเอามือถือชาร์จแล้วก็เอามือถือใส่เข้าไปในนี้เลย
โอเค
กว่าจะไปถึงที่ทำงานกว่าจะไปถึงมหาลัยก็
แบตเต็ม
แบตขึ้นพอดีแล้วก็ให้มาเป็น
ใช่
Type C ด้วยเฟิร์นเปิด U-Box หน่อยนี่ให้ดู U-Box ของเขาเนี่ยมันใหญ่อยู่นะเราสามารถใส่ในส่วนของพวกกระเป๋า กระเป๋าคาดอกอะไรพวกนี้หรือว่าเอกสารแบบ iPad สามารถใส่ในนี้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ใส่ได้หมดเลย
หรือว่าบางคนมีหมวกกันน็อกครึ่งใบก็ใส่ได้ก็สำหรับรถตัวนี้นะครับจะเปิดตัววันที่ 4 ธันวาคม
ธันวาคมโอ้ยเร็วๆนี้นี่
ใช่ ใช่เปิดตัววันที่ 4 ที่ไอคอนสยาม ต้องรอรถเปิดตัวก่อนแหละเราถึงจะ on คลิปนี้เพราะฉะนั้นเราดูรถเปิดตัวได้พอดูรถเปิดตัวแล้วก็มาดูรถในกลุ่มสายแต่งว่าพอแต่งไปแล้วมีความน่ารักแบบไหนก็มาดูคลิปนี้แล้วกัน
อ๋อ โอเค ใครอยากรู้ detail รายละเอียดคันนี้เนาะก็ลองดูคลิปนี้เอาแล้วก็จะได้ตัดสินใจซื้อง่าย เนาะ
ใช่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมและเฟิร์นก็ไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถสวยๆอะไรมาให้เพื่อนๆดูไหม
ก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีรถอะไรแต่คิดว่าต้องมีแน่นอน
ต้องมีแน่นอน
ก็รอติดตามดูแล้วกัน
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดี
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ